บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ค่ำคืนวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่ในศึกบิ๊กแมตช์ของทางด้านกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับ โรม่าเจอกับอตาลันตาแล้วก็มีอีกหนึ่งคู่ครับจากลาลีกาสเปนครับ เซบีย่าเจอกับโอซาซูน่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยสำหรับบอลวันจันทร์สองคู่นะครับคลิปของผมอาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนำเสนอมุมมองของต่างชาตินะครับในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับส่วนใครไม่มีเวลาฟังเลื่อนไปท้ายคลิปนะครับเรามีสรุปผลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเช่นเคยนะครับ เมื่อวานครับก็เป็นที่น่าพอใจพอสมควรครับสกอร์สูงลิเวอร์พูลนะครับถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย นะครับ ตั้งใจยิงอีกนิดนึงผมใช้คำว่าตั้งใจนะครับน่าจะมี สี่ห้า เม็ดนะฮะส่วนแมนยูครับ สี่ศูนย์ ฟาดเรียบเช่นเดียวกับเชลซี สามศูนย์ ฟูแล่มตามตีเสมอสเปอร์ได้ก็หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวครับในแง่ของการลงทุนเมื่อวานเนี่ยผมไปทางด้านของแมนยูแล้วก็ทางด้านของเชลซีนะครับราคาค่อนข้างที่จะงดงามเลยทีเดียวนะครับส่วนสเต็ปสี่เนี่ยมีเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าเฮียออกตัวดินี่นะครับผมบอกว่ารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งไงน้องนะครับแล้วก็นิ่งจะตายห่าเลยนะฮะสูงสามเมตรไม่มานะครับสเต็ปตายแค่ตัวเดียวก็นะครับถ้าใครที่ตามแล้วก็ออกตัวได้ก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับในแง่ของการลงทุนเมื่อวานนะวันนี้ไปลุยกันใหม่นะครับสำหรับค่ำคืนแห่งวันจันทร์แบบนี้นะครับต้นเดือนแบบนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวครับฟันธงครับ วันนี้นะครับโรม่านะครับเปิดทางด้านของสตาดิโอนะครับโอลิมปิโกเจอกับอตาลันต้านั่นเองครับโรม่าปีนี้สตาร์ทได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อยู่อันดับที่สิบห้าของลีกนะฮะเพิ่งเอาชนะสามเกมนะครับจากสิบสามเกมที่ผ่านมาก็โอ้โหนะปีนี้ทีมค่อนข้างที่จะเหนื่อยกันเลยทีเดียวครับเกมในบ้านชนะสามเกมจากหกเกมครับไม่เสมอเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสำหรับเกมในบ้านส่วนอตาลันต้าปีนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับในแง่ของเกมรุกนะยิงไปได้ถึงสามสิบสี่ประตูจากสิบสามเกมก็ถือว่าเกือบนัดละสามประตูนะเพื่อนๆถ้าค่าเฉลี่ยออกมาแบบนี้นะครับสองกว่าเลยทีเดียวก็ถือว่าในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับชนะเก้าจากสิบสามนะสวยงามฮะ ฟอร์มของอตาลันต้าเมื่อเจอกับโรม่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ฝั่งอตาลันต้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับสิบเกมหลังที่เจอกันย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเป็นทางด้านของอตาลันต้าเอาชนะไปได้ถึงหกเกมครับเสมอสองแพ้ไปแค่สองเกมแค่นั้นเองนะครับโรม่าทำได้ดีสุดๆนะฮะในปีนู้นเลยครับต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสองนู่นเลยที่เอาชนะอตาลันต้าในนัดล่าสุดในการเล่นในบ้านนะครับสี่นัดหลังไม่เคยชนะอตาลันต้าเลยสำหรับโรม่าในซีซั่นที่แล้วเสมอกันในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็กลับไปเล่นในบ้านอตาลันต้าโดนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับดังนั้นภาพรวมแล้วอตาลันต้าแรดูจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าทางด้านของโรม่าอย่างชัดเจนนะครับในช่วงพักหลังมา นะครับฟอร์มของโรม่าครับสิบนัดหลังมีชัยชนะแค่สองเกมซึ่งเป็นเกมในลีกต้องย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานู่นเลยนะครับชนะอ่า อ่าใช่ครับแล้วก็ชนะทางด้านของโตริโน่แค่นั้นเองครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็มีเกมยูโรปาลีกนะครับชนะดินาโมเคียฟนอกนั้นแทบจะไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เลยนะครับนัดล่าสุดผมแต่นัดล่าสุดผมเล่นโรม่านะตามตีเสมอสเปอร์ในช่วง เก้าสิบบวกสอง ได้นะครับแต่ก่อนหน้านี้แพ้นาโปลีครับแพ้โบโลญญานะสำหรับในลีกนะตอนนี้ในลีกเนี่ยแพ้มาสามนัดติดแล้วค่อนข้างที่จะมีปัญหาจริงๆครับสำหรับเกมในลีกของทางด้านโรม่านะครับส่วนอตาลันต้าครับสิบนัดหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บเรียบมาถึงเจ็ดเกมติดนะฮะต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่โหดสัตว์รัสเซียณช่วงเวลานี้ครับกดยังบอยไป หกหนึ่ง นะฮะในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับกดมาหมดแล้วฮะอูเดเนเซ่ปาม่ารวมถึงสตุตการ์ดด้วยอตาลันต้าปีนี้สุดยอดจริงๆเป็นทีมที่ทำเงินได้ดีที่สุดๆในทุกรายการเหมือนกันฮะสำหรับในซีซั่นนี้ไม่มีข้อครหาเลยนะครับค่อนข้างที่จะลงตัวพอสมควรนะวันนี้เป็นรองนะอตาลันต้าบุกมาต่อ นะครับเสมอความเครื่องเป็นบอลสามหน้าครับแน่นอนครับเจ้าบ้านได้เปรียบในเสียงเชียร์แค่นั้นเองสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับไม่มีเกมใดๆกดดันสำหรับทั้งคู่นะก็จะเล่นเกมลีกในเกมสุดสัปดาห์หน้าเลยนะครับก็ส่วนความพร้อมวันนี้นะฮะโรม่าปีนี้แลดูจะมีปัญหาเรื่องเกมลุกซึ่งเป็นทุกปีอยู่แล้วที่โรม่าเนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะยิงประตูได้ดีสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าเสริมทัพอย่างโดบิกเข้ามาปีนี้โดบิกก็แลดูจะแผ่วไปเลยนะครับชาราวีที่บาดเจ็บออดๆแอดๆก็หวนคืนทีมมาบ้างหายไปบ้างนะครับตัวหลักก็ยังเป็นคริสเซนเต้นะครับโคเน่รวมถึงเปเรกินี่นอกนั้นอังเจริโน่นะครับก็ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโรม่าปีนี้เนี่ยตัวบาดเจ็บสับกันบาดเจ็บและความมีเสถียรภาพของทีมเนี่ยยังเล่นด้วยกันต่อบอลกันมันไม่เนียนตานะครับไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ทำให้เกิดปัญหาณเวลานี้เนี่ยโรม่าแทบจะขึ้นเกมไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเป็นที่มาของ เหตุที่บอกว่าโรม่าหาประตูได้ยากจริงๆส่วนอตาลันต้านะครับมันเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเล่นด้วยกันมานานนะครับชุดนี้อย่างอเดโมรารุกแมนนะครับโรดิกุยก็มาระเบิดฟอร์มในซีซั่นนี้เหมือนกันครับปาซาริตนะฮะแอนเดอร์สันมาเทเดลูนนะครับเบราโนวานะครับโรเกอรี่นะครับก็ถือว่าไม่บาดเจ็บด้วยนะฮะสำหรับตัวผู้เล่นของอตาลันต้านะครับวันนี้ตัวอย่างซัมปาคอต้ากับสกามาค่าเนี่ยสกามาค่าเจ็บอยู่หลายเกมแล้วแต่ไม่ส่งผลกับทีมเลยนะฮะถ้าย้อนกลับไปดูฟอร์มนะช่วงเวลานี้อตาลันต้ายังคงโชว์ผลงานได้อย่างดีนะฮะส่วนทางกลับทางด้านของเจ้าบ้านครับเฮอร์โมโซมีการบาดเจ็บนะครับรวมถึงเปซรี่ด้วยที่โดนแบนไปในนัดนี้นะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วความได้เปรียบนะครับในแง่ของเสียงเชียร์แค่นั้นเองครับที่โรม่าเป็นต่อนะส่วนฟอร์มจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าอตาลันต้าอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจ เพื่อคว้าชัยชนะแปดเกมติดได้หรือเปล่าครับอยู่แล้วมาเจอกับช่วงโรม่าที่มันอ่อนแอแบบนี้ก็ยังคงมีโอกาสมากกว่านะครับโมเมนต์ของฟุตบอลมันมักจะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ ฟอร์มของนักเตะเรตติ้งเนี่ยอเดโมราลุกแมนครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับอตาลันต้าทั้งหมดอะนะฮะ โอ้โหนะครับมีปาโรดิบาร่าติดมาแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นโอ้นะครับ เทียบชั้นนักเตะปีนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของโรม่า นะครับอาตาลันต้าอยู่อันดับที่สองของลีกนะเรตติ้ง หกจุดเจ็ดเก้า เท่ากับฟิออเรนติน่าเลยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมนะในการยิงมากเอ่อยิงประตูมากสุดในลีกถึงสามสิบสี่ประตูไปแล้วนะครับสำหรับอตาลันต้าโอ้โหดูดันครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับส่วนทางด้านของโรม่าเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกัน นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของลีกกับสิบสี่ประตูแค่นั้นเองนะครับค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยบ่งบอกถึงในแง่ของการประสิทธิภาพในการทำประตูนะฮะอตาลันต้าอยู่อันดับที่สองเลยนะฮะ ยี่สิบเก้าจุดสี่เก้า โอ้โหโคตรโหดนะครับกับสามสิบสามประตูนะส่วนทางด้านของโรม่า สิบเจ็ดจุดเก้าแปด นะครับห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวดังนั้นวันนี้ก็ยังไงนะฮะทีมเยือนก็ยังคงแลดูมีประสิทธิภาพดูดีกว่านะครับความเห็นของต่างชาติครับอตาลันต้าที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลของ เอฟ ซี Table นะครับมีโอกาสชนะมากกว่าเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับเสมอยี่สิบเจ็ดเจ้าบ้านมีการชนะยี่สิบเก้านะครับก็ลุ้นดูนะจะแต่จากราคาเป็นบอลสามหน้านะครับสื่อทางด้านของอิตาลีอย่างคาโตคาซิโอนะครับบอกว่าวันนี้อตาลันต้าชนะแน่นอนนะครับ สปอร์ตโมครับให้เสมอ สองสอง ครับมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับในบ้านของโรม่าต้องการที่จะทำ ไม่แพ้เหมือนกันนะนะต้องลุ้นดูนะครับส่วนสปอร์ตเคด้าให้ สองหนึ่ง ครับหน้าเดียวเลยนะครับเช่นเดียวกับนิวนาวก็ให้ สองหนึ่ง นะครับส่วนซ็อกเกอร์นิวบอกว่าทั้งคู่จะยิงประตูกันได้นะครับเนื่องจาก ทางด้านของทีมเยือนเนี่ยอย่างอตาลันต้ายิงได้ดีก็จริงแต่บางนัดเขาก็โดนติดนัดละหนึ่งประตูเช่นเดียวกันนะครับส่วนฟุตบอลไวสเปอร์จากแอนดี้เดเรนี่นะฮะบอกว่าเกมวันนี้อตาลันต้าบุกเชือด สองหนึ่ง ครับ สกอร์สูงด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลของเว็บไซต์เดิมพันอย่างโฟเบตนะครับ โรม่ามีโอกาสชนะแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในบ้านนะเสมอ สิบเก้า นะครับอตาลันต้าถึงห้าสิบเจ็ดเกมในบ้านของโรม่าเจ็ดเกมเจ็ดเกมหลังของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับชนะแค่เกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงห้าเกมนะสำหรับโรม่าวันนี้เขาให้ สามหนึ่ง นะครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่ายังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันส่วนตัวผมมองว่า ยังไงเนี่ยนะครับโมเมนต์ของบอลมันยังคงอยู่ที่อตาลันต้านะครับชนะมาเจ็ดเกมติดในทุกรายการนี้ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้มาเจอกับโรม่าที่ขวัญหนีดีฟอร์มันก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับมีโอกาสครับสกอร์สูงก็ได้ทั้งต่อทั้งสูงมีโอกาสน่าสนใจครับคู่นี้ผมเลือกเชียร์อตาลันต้า นะครับยังไงมันก็ดีกว่ากัดฟันรองไม่ลงจริงๆนะครับได้สุดๆแล้วเสมอก็ยอมเสียหูแล้วกันแต่ผมว่าเกมนี้ไม่น่าเสมอฮะ อีกคู่หนึ่งครับทางด้านของลาลีกาสเปนนะครับเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับดีมากระจึงหนึ่งฮะสำหรับทางด้านของเซบีย่านะก็เกมในบ้านชนะสี่จากเจ็ดครับแพ้ไปสามปีนี้ค่อนข้างที่จะประคองตัวได้ดีพอสมควรนะครับสองฤดูกาลก่อนเซบีย่าหล่นไปอยู่โซนท้ายตารางในช่วงเปิดซีซั่นนะแต่ปีนี้รักษามาตรฐานได้ดีครับกลับมายืนเล่นโซนกลางตารางก็ถือว่านะครับชัดเจนดีนะฮะก็ชัดเจนนะทำผลงานได้ดีครับส่วนโอซาซูน่านะครับเป็นปกติอยู่แล้วอยู่อันดับเนี่ยครับเจ็ด แปด เก้า สิบถึงสิบสองนะสำหรับบาร์เซโลนาเป็นทีมโซนกลางตารางที่ประคองตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่ปีนี้เนี่ยเกมเยือนมันแลดูจะแผ่วๆไปนิดนึงนะครับชนะแค่เกมเดียวครับเสมอสองแพ้แพ้ไปถึงสามเกมนะครับไม่ค่อยสู้ดีนักในเกมเยือนนะสำหรับโอซาซูน่านะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยนะครับหกนัดหลังเซบีย่าไม่เคยชนะโอซาซูน่าเลยนะครับติดที่ผลเสมอซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้ามองภาพรวมแล้วผมก็ยังคงมองว่าโอซาซูน่าเนี่ย เป็นบอลแพ้ทางของเซบีย่านะอดีตของเซบีย่าที่เคยรุ่งโรจน์นะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นู่นเลยนะครับแต่ว่า สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยแผ่วไปอย่างชัดเจนนะครับแล้วปีนี้จะแผ่วต่อหรือเปล่านะครับไปดูฟอร์มของเซบีย่าครับเพิ่งเอาชนะราโยมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับในเกมในบ้านนะก่อนหน้านี้นะครับไปแพ้เรกาเนตนะครับแพ้เรลโซซีดาดสิบนัดหลังชนะไปทั้งสิ้นเนี่ยห้าเกมครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ นะครับก็ถือว่า ก็พอที่จะน่าไว้ใจได้เหมือนกันสำหรับเซบีย่าในฤดูกาลนี้นะครับส่วนทางด้านของโอซาซูน่าครับสิบนัดหลังแพ้ไปแค่สองเกมครับนัดล่าสุดเสมอเบียเรลได้นะครับแพ้เรอัลมาดริดแค่นั้นเองกับแพ้ทางด้านของเรอัลเบติสนะครับเจอทีมใหญ่ๆก็ถือว่าอืมนะก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ ไม่เลวครับแล้วก็เป็นทีมที่ทำเงินได้ดีด้วยดูนะเพื่อนๆทำเงินไปถึงเจ็ดเกมจากสิบเกมหลังปีนี้นะครับยอดเยี่ยมเหมือนกันสำหรับโอซาซูน่านะก็ว่าดีขึ้นมาทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้ามาตรฐานของทีมที่มันคงเส้นคงวากว่าคงอยู่ที่โอซาซูน่านะครับแต่ว่าถ้าดีดขึ้นมานิดนึงอยู่ที่เซบีย่านะครับวันนี้เซบีย่าต่อเสมอหกครึ่งนะครับเป็นปกติอยู่แล้วทีมดังในอดีตต้องต่อ นะครับก็เป็นบอลสามหน้าครับได้เปรียบเล่นเล่นในบ้านแค่นั้นเองสูงต่ำเปิดสองลูกครึ่งไหลลงมาอาจจะมีโอกาสเฉือนกันนะครับไม่น่าจะยิงกันหรือเปล่านะดูจากทั้งคู่แล้วเนี่ยโอซาซูน่าเนี่ย พักหลังมาก็ยิงแค่ติดไม้ติดมือแค่เม็ดสองเม็ดแค่นั้นเอง นะครับความพร้อมวันนี้ฮะทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเฟอร์นันเดสโรเมโรนะครับรุ เอ่อรุคิเบกิโยนี่พร้อมแน่นอนครับกูเดลนะครับโรกงกานะครับบาเด้นะฮะผู้สาตัวเฟอร์นันเดสอืมก็ สี่สามสาม เป็นบอลเกมลุกนะครับแต่เกมรับก็ค่อนข้างห่วยเหมือนกันนะฮะสำหรับเซบีย่านะตัวบาดเจ็บไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนลูคัสนะครับโทโร่นะฮะโดนแบนไปในนัดนี้นะครับแต่ว่าบูดิเมียตัวเบิกสกอร์กับทีมก็ยังคงอยู่ครับกาเซียนะครับโอรอสด้วยซาราโกซ่าตัวนี้ย้ายมาจากทางด้านของเซลตาบิโก้นะเป็นที่หมายปองของหลายทีมเหมือนกันครับแต่งงเหมือนกันว่าย้ายมาโอซาซูน่านะฮะ อ่ะก็ต้องลุ้นดูครับมูนูสนี่นะฮะตัวเก่งนะเชสซิน่านะครับนั้นผมคิดว่าตัวผู้เล่นของโอซาซูน่าก็ยังคงยอดเยี่ยม ส่วน สี่สามสาม ของเซบีย่าเนี่ยเกมลุกลุกเต็มที่ครับแต่ว่าเมื่อเกมลุกของระบบ สี่สามสาม มันจะเสียตรงเกมรับนะเพื่อนๆถ้านะครับไม่มีกำลังมากพอเนี่ยถ้าเล่น back inward เข้ามามันจะทำให้ช่องว่างระหว่างกองหลังเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นนะฮะวันนี้โอกาเอ่อโอซาซูน่าที่ต้องบอกว่าเล่นเกมประคองเกมในการครองบอลเนี่ยด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง เนี่ยยังคงผมว่ายังคงมีมาตรฐานมากกว่าวันนี้โอซาซูน่าผมมองว่าไม่แพ้นะครับแต่จะชนะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทางด้านวูสกอร์เขาให้ทางด้านของเซบีย่ามีโอกาสชนะนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ผมมองแล้ววันนี้เนี่ยไม่น่า ไม่น่าขนาดนั้น นะฮะโอ้เนี่ยฮะตัวนักเตะนะบูดิเมียกดไปแล้วแปดนะครับโอ้โหนะฮะ ก็ลองลุ้นดูผมมองว่าไม่ไม่แพ้แน่นอนนะสำหรับโอซาซูน่าฟันธงครับวันนี้ทีมนี้ติดตามผมอตาลันต้าแล้วก็โอซาซูน่าฝากไว้ด้วยนะครับสองทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับใครที่ติดตามกันเดี๋ยวผมส่งทีเด็ดให้เช่นเคยสำหรับวันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวรวมถึงมุมมองของต่างชาตินะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับเงินของท่านอยู่ในมืออย่าใครชักจูงนะครับคิดวิเคราะห์ก่อนลงทุนนะครับร่ำๆรวยๆเฮงอีกครั้งนะครับสวัสดีครับผม